มาครับผมสายวีโก้หน่อย โอ้โห คันนี้บอกก่อนว่าสุดจัดจริงๆครับผม ไม่ใช่เครื่องนะครับ เบิ้ลตัดสับระเบิด ถูกๆด้วย งวดผ่อนเริ่มต้น 5,000 บาท กับ Toyota Hilux Vigo Champ 2.5G นะครับผม ท็อปสุดปี 2014 มาพร้อมกับแม็ก TE 37 เลเซอร์แดง วัดฟูดหนึ่งตัว ไมล์140,000หัวเกียร์ซิ่งครับผม โอ้โหตะคงตะเข็บ หัวน็อตอ้าวไม่ใช่แคบ นี่ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะนะครับผมจำจำพวงมาลัย multifunction อาจารย์มือกล้องระวังนะ อ้าวลบลบนะลบนะ โอ้โห สุดจัดจบ0 บาท ยังมาก่อนมาก่อนมาก่อน จบ0 บาท ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ส่งฟรีทั่วไทย บัตรประชาชนใบเดียวกันซี่ลบป้าย ท่อซิ่งไทเทเนียม เบิ้ลตัดสับระเบิด โอ้โห คันนี้มาเลยครับวีโก้ยอดจัดล้นๆ ซื้อได้ทุกอาชีพทั่วประเทศไทยเกษตรกรค้าขายรับเหมาก่อสร้างทำไร่ทำนาทำสวนพ่อบ้านแม่บ้านรปภขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อประมงประมงเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่มาโลด0 บาท หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะเครื่องเดิมๆหน้าเดิมเพจเดิมครับผมแลมแลมกับ Toyota Hilux Vigo Champ 2.5G ปี 2014 Smart Cab cab เปิดได้นะครับ ส่วนลด 20,000 บาท ปีแรกงวดผ่อน 5,000 หลังจากนั้นผ่อน 8,000 บาท ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน สนใจ add ไลน์เสี่ยยะมา มีแอดนำหน้า YAA 945 เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ ส่งฟรีทั่วไทยครับผมเจ้า